กำแพงหินยักษ์ไร้รอยต่อเหล่านี้ มันท้าทายทุกตรรกะ ณ ใจกลางเทือกเขาแอนดีสในเปรู มีสิ่งก่อสร้างโบราณที่ยังคงเป็นปริศนาแก่โลก นั่นคือ Sacsayhuaman ก้อนหินมหึมาแต่ละก้อนมีน้ำหนักนับร้อยตัน ถูกตัดแต่งและวางเรียงต่อกันอย่างแนบสนิท ชนิดที่แม้แต่ใบมีดโกนก็ยังสอดไม่ผ่าน ใครกันที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์นี้ขึ้นมา ชาวอินคาที่เรารู้จักกันดี มักถูกยกเครดิตให้ ทว่าเทคโนโลยีของพวกเขานั้น นักวิชาการสันนิษฐานว่าพวกเขาใช้เพียงเครื่องมือหินและแรงงานคนนับพัน แต่เมื่อเทียบกับการก่อสร้างสมัยใหม่ ที่ต้องใช้เครนและเลเซอร์ความแม่นยำสูง สิ่งที่ Sacsayhuaman แสดงให้เห็นนั้นเหนือความเข้าใจ บ้างก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของอารยธรรมโบราณที่ล้ำหน้ากว่า หรือแม้กระทั่งพลังงานจากนอกโลก ลองนึกภาพการเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่เท่ารถบัส โดยไม่มีล้อ ไม่มีรอก มีเพียงความมุ่งมั่นและองค์ความรู้ที่สาบสูญไปกับกาลเวลา นี่ไม่ใช่แค่การก่อสร้าง แต่มันคือการประกาศถึงความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ หรือบางทีอาจไม่ใช่แค่มนุษย์ Sacsayhuaman กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความลับของอดีต และความเชื่อที่ขับเคลื่อนอารยธรรมโบราณเหล่านี้กันแน่